โอ้ที่นี่ที่บ้านตาสะดำครับ 1,500 วัตต์ PYPP
นี่มาดูมาดูนี่
นี่ครับเล่นน้ำแล้วครับ โอ้โห
จวดจวดเลยครับจวดจวดเลยครับนี่นะครับขออนุญาตนะครับ
ดู โอ้โหน้ำบานเลย <laughs> สวยงามมากดูครับน้ำ
นี่ สวยงามมากเต็มบ้องเลยครับเต็มบ้องเลย
ย่าดูครับ
นี่ดูนะครับวิธีทำครับ
น้ำพุครับ เป็นไอเดียเป็นไอเดีย
นี่ พอดีผม คิดได้ทำได้มาให้เขา
สวยงาม
เนี่ยสุดยอดสุดยอดนี่ผมเล่นน้ำก็ได้นี่
นะ ย่า
ยอดสุดยอด
อย่างดีครับอย่างดี
มาชมได้นะครับพี่น้อง
นี่แดดอ่อนๆนะครับพี่น้องประชาชนดูครับ แดดไม่แรงครับช่วงเวลาบ่าย 3แล้วนะครับ
โอเค
แต่น้ำยังแรงมาก โอ้โหนี่แค่ 1,500 วัตต์นะครับ4แผง550 วัตต์ดูครับตอนนี้ไอ้ผลลงดอกด้วยเล็กๆสวยงาม
ดูเอานะครับดูเอานะครับดูเอานะครับเต็มเลยเลย
ย่าดูน้ำบานเลยฮะ นอนฟังเสียงน้ำทุกวัน365 วันครับ พลังงานสะอาดพลังงานฟรีอยากได้ 0623527789 ให้เสียงภาษาไทยโดย ช่างหนึ่งบุรีรัมย์แล้วพบกันใหม่
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
บายบายย่า น้ำบานเลยครับแดดบางๆนะครับฝนตกหน่อยๆ